ค่ะใน Business Headlines ช่วงสุดท้ายนะคะ เราก็จะแนะนำธุรกิจที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นธุรกิจที่ทางกลุ่มทุนไทยเนี่ยสยามอินเตอร์เนชั่นแนลก็เดินหน้ารับ AEC นะคะ จับมือกับนักธุรกิจจากทางสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ตั้งบริษัท บี เอ็ม Group จำกัดโดยทุ่มงบประมาณถึงกว่า สามพันห้าร้อย ล้านบาท สามพันห้าร้อย ล้านบาทนั้นก็เพื่อจะปักธงธุรกิจ Duty Free ในลาวนั่นเองนะคะถือว่าน่าสนใจสำหรับการเคลื่อนไหวนี้เขาจะสร้างศูนย์การค้า
ค่ะ
Lao Duty Free Mall นะคะซึ่งก็เป็นรูปแบบร้านค้าแบบปลอดภาษีระดับ High End รองรับ AEC แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ สยามอินเตอร์เนชั่นแนลจับมือนักธุรกิจสปปลาว ก่อตั้ง บี เอ็ม Group เปิด Lao Duty Free Mall รองรับ AEC สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิราดมยาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่งานแถลงข่าวเปิดตัวศูนย์การค้า Lao Duty Free Mall ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจะเป็นงานที่เดินหน้ารับ AEC ค่ะ แต่จะมีรายละเอียดยังไงไปตามด้านในกันค่ะ กลุ่มทุนไทยสยามอินเตอร์เนชั่นแนลเดินหน้ารับ AEC จับมือนักธุรกิจจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ก่อตั้งบริษัท บี เอ็ม Group จำกัด ทุ่มงบกว่า สามพันห้าร้อย ล้านบาท ปักธงธุรกิจการค้าปลีกปลอดภาษีในสปปลาว สร้างศูนย์การค้า Lao Duty Free Mall ศูนย์การค้ารูปแบบปลอดภาษี บนพื้นที่กว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตร หวังปั้นเป็นแหล่งช้อปปิ้งระดับ high-end รองรับ AEC และนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยตั้งเป้ารายได้ปีละกว่า สามพันห้าร้อย ล้านบาท และคาดว่าจะคุ้มทุนภายใน ห้า ปีค่ะ ตอนนี้นะคะขวัญอยู่กับคุณสยามรามสูตรค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ มีการวางแผนกลยุทธ์การตลาดของ Lao Duty Free Mall ยังไงบ้างคะ
ครับกลยุทธ์การตลาดของเรา Duty Free Mall นะครับเราทำแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับเเราก็จะใช้ทั้งเรื่องทีวีหนังสือพิมพ์ magazine นะครับแล้วก็สื่อออนไลน์ต่างๆแล้วก็จะทำกิจกรรมทุกๆเดือนนะครับมี activity มีคอนเสิร์ตมีเดินแฟชั่นมีการลดราคา ทำกิจกรรมทุกๆเดือนนะครับแล้วสื่อสื่อทุกตัวเนี่ยเราก็ยินดีให้ความร่วมมือนะครับ ฮะแล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ย ลูกค้าเราเราร่วมกันเป็นกลุ่มนะครับทุกทุกคนมาช่วยกันลงคนละนิดคนละหน่อยทำให้กำลังเรามีเยอะนะฮะแล้วสามารถทำการตลาดได้มาก ฮะ
Lao Duty Free Mall นะคะก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งระดับ high-end สำหรับ AEC ค่ะ และก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ อย่าลืมค่ะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะค่ะ รายการใน Society นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไป Society กันแบบตลอดเวลาค่ะสำหรับคราวหน้านะคะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดค่ะ วันนี้ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวของเอ่อกลุ่มธุรกิจนะคะสยามอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะซึ่งก็ลงทุน
ค่ะ
สามพันห้าร้อย ล้านบาทเนี่ยก็จะพัฒนาพื้นที่ประมาณกว่า สองร้อย ไร่ในเขตเศรษฐกิจเฉพาะสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งก็คือแถวๆจังหวัดหนองคายนู่นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าสาเหตุที่บริษัทเลือกลงทุนในเขตเศรษฐกิจเฉพาะมีข้อได้เปรียบนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งจังหวัดหนองคายซึ่งมีมูลค่าตลาดการค้าชายแดนมากกว่าปีละหนึ่งแสนล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะก็เขตเศรษฐกิจอันนี้เนี่ยก็ถือว่ามีการเอื้อสิทธิ์ในการลงทุนของต่างชาติก็ถ้าเป็นต่างชาติก็สามารถถือหุ้นได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย
ใช่ค่ะแล้วค่ะหมดเวลาแล้วสำหรับ Business Headline ประจำวันนี้นะคะเราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานและก็ผู้ดำเนินรายการทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ